ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทาง JP Car รถบ้านก็จะมานำเสนอรถดีๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็น Toyota Sport Rider นะครับ เป็นตัว 4 Wheel นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ปี 1999 ครับผม ฮะ ตัวนี้ก็จะได้มาในส่วนของสภาพเดิมๆบางๆทั้งคันนะครับผม รถคันนี้ก็สภาพสีก็ตามที่ ได้เห็นได้ชมกันเลยนะครับ เราไม่ได้ไปปรับแต่งสีหรือว่าอะไรนะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นเครื่องตัว 5L นะครับ เจ้าของเพิ่งทำการโอเวอร์ฮอลมาใหม่นะครับ ได้ไม่นานนะครับ ก็เพราะฉะนั้น ท่านที่นำไปใช้งาน ก็สบายใจได้เลย ว่ารถสามารถจะใช้งานได้อีกยาวนานนะครับ ในส่วนของ ตัวเครื่องก็ได้ทำการติดตั้งเทอร์โบกับอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับ เป็นเทอร์โบ T20 นะครับ boost อยู่ที่ 10 ปอนด์นะครับผม เพราะนั้นกำลังเครื่องนี่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับผม ก็จะหมดปัญหาเรื่องเครื่องอืดเครื่องช้าไปเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ครับ ตัวแม็กตัวยางก็เป็นขนาด 24 นิ้วนะครับ ยางปี 2021 นะครับ ปลายปีลงพื้นยังมาไม่ถึง 4 เดือนนะครับผม นะครับในส่วนของช่วงล่างรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นโช้คของโปรคอมนะครับ ทั้งหมด 5 ต้นเลยนะครับ 4 ต้นสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็ 1 ต้นสำหรับใช้กับ ชุดกันสะบัดนะครับผม ส่วนชุดยกก็จะเป็นของซันนะครับ ยกขนาด 5 นิ้วนะครับ ตรวจสอบโดยวิศวกรแจ้งลงเล่มแล้วนะครับผม ปลายท่อไอเสียเป็นของนิโตะนะครับ สแตนเลสท่อคู่นะครับ เดินมาอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับผม ครับเราก็จะได้เห็นว่าห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นท่านที่เอาไปใช้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วง ไม่มีไอไม่มีควันครับเครื่อง เงียบๆนิ่งๆเลยครับ ในส่วนของภายในก็ตามรูปเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับผม เจ้าของไม่ได้ขับเข้าไปลุยไหนครับผม ก็ขับใช้งานอยู่ในเมืองตามปกตินะครับผม ระบบ Airbag ABS ระบบ Air ทำงานปกติหมดนะครับ วัดบอลบูทปกติหมดนะครับผม ตรงนี้เราก็จะลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับผม ระบบไฟทุกอย่างทำงานปกติหมดนะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างไฟฟ้าทำงานครบหมดนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกทำงานครบครับ ส่วนแอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ รถคันนี้ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ในส่วนของ Toyota Air ค่อนข้างหนาวอยู่แล้ว ครับ ในส่วนของวิทยุก็ทำงานครบทุกฟังก์ชันครับ CD แผ่นเพลินอ่านหมดนะครับ ระบบ 4 Win ทำงานเต็มระบบครับ 4 High 4 Low เข้าปกติไม่มีเสียงดังนะครับผม เราจะเห็นได้ว่ารอบเครื่องนิ่งๆเลยครับ ภายในค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับ เจ้าของเดิมเป็นฝรั่งนะครับผม คนใช้งานเป็นฝรั่ง เพราะนั้นก็ ไม่ค่อยได้ไปบู๊สมบุกสมบันอะไรมากมาย ก็ขับปกติทั่วไปครับ รถวิ่งมา 220,000 กิโลเมตรนะครับผม ภายในก็อย่างที่เราเห็นเลยครับ ครับรถไม่มีชนหนักนะครับ ไม่เคยชนหนักมา ไม่เคยลุยน้ำท่วมมา ไม่เคยคว่ำเคยตะแคงมานะครับ ไม่มีผุไม่มีร่อนนะครับผม เครื่องเสียงด้านหลังก็จะเป็นตู้ซับกับ power amp 2 ตัวนะครับผม สำหรับรถคันนี้ ครับ ถ้ายังไงสนใจรบกวนติดต่อตามเบอร์ที่ลงไว้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ JP Car รถบ้านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ